ในปีใหม่นี้ก็เลยอยากจะขอให้กำลังใจกับพี่น้องคนไทยทุกคนครับว่า ผมกลับมาแล้ว จะพยายามทำหน้าที่คนไทยและอดีตนายก เพื่อคนไทยทุกคนอย่างดีที่สุด เพื่อ ให้พวกเราได้พ้นจากทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะทุกเรื่องเศรษฐกิจทุกเรื่องยาเสพติดทุกเรื่องหนี้สินและทุกการที่เราตก ขบวน ทางเทคโนโลยีซึ่งอาจจะไม่ทันโลก เราก็จะช่วยกันให้ดีที่สุดผมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดขอให้พี่น้องมีกำลังใจ
ทักษิณบอกว่าจะขอรับใช้ชาตินะจะขอทำให้ไทยพ้นทุกข์ในอดีตโอ้โห แสดงว่าคนไทยนี่มีทุกข์อะไรเหรอในอดีต นะก็ไม่ได้มีทุกข์อะไรนะ ตอนนี้ทุกข์กว่าเยอะเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> นะครับ ตอนที่ลุงตู่อยู่นะไม่มีใครทุกข์เลยฮะ มีแต่คนทำมาหากินร่ำรวยค้าขายร่ำรวยตลาดดีเจริญรุ่งเรือง แต่ตอนนี้กำลังทุกข์หนักตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบ่นกันตลาดเงียบตลาดเงียบ ทักษิณเล่น TikTok มั่งเปล่าวะ นะ แนะนำทักษิณลองไปเล่น TikTok ดูนะฮะจะได้ตาสว่างทีว่า ยุคไหนที่มันทุกข์อยู่ตอนนี้ ไม่เห็นเหรอไอชาวโรงงานเนี่ยอยู่ย่านบางพลีอ่ะที่เขาตกงานแล้วเขายังไม่ได้รับงานเงินชดเชยอ่ะนั่นแหละเขากำลังทุกข์อยู่นั่นแหละ ช่อง3ตกงานอยู่นะเห็นไหมที่เขาไล่คนออกนั่นแหละ นะฮะ ไม่รู้ว่ายุคไหนทุกข์กว่ากันแน่นะเรื่องยุคปัจจุบันนี่นะกำลังทุกข์กันอยู่เนี่ยลองไปดูสิ ลองไปเยี่ยมเขาสินะ ไปถามเขาดิว่าทุกข์ไหมเนาะเนาะทุกข์ไหมพี่น้องประชาชนทุกข์อยู่ไหมเนาะอย่างเงี้ย นะ แหมพูดมาได้บอกว่าจะให้พ้นทุกข์ <laughs> นะครับตอนนี้เขาทุกข์หนักกว่าเดิมนะตอนเนี้ย นะ ร้านค้าร้านเค้อเนี่ยบ่นกันเต็ม TikTok ไปหมดนะครับ ไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูได้ใน TikTok อ่ะ นะพิมพ์ไปสิครับตลาดเงียบเดี๋ยวขึ้นมาเต็มเลย แล้วจะได้รู้ซะมั่งว่าใครทุกข์อยู่ตอนเนี้ย นะ โอ้โหมาหาว่าจะได้พ้นทุกข์พ้นทุกข์แหมแล้วที่ผ่านมาปีหนึ่งนี่ใครเป็นรัฐบาลวะ เศรษฐาไม่ใช่เหรอ แล้วยังทุกข์อยู่ไหมล่ะแจก10,000อ่ะยังทุกข์อยู่ไหม ก็เห็นไปแจกไปแล้วไม่ใช่เหรอ10,000อ่ะแล้วยังทุกข์อยู่ไหมล่ะ มีใครพ้นทุกข์มั่ง <laughs> ทำมาเป็นพูดเก่งเนาะไอ้ทักษิณนะ นะครับแล้วถามจริงอ่ะใครเป็นนายกวะตอนเนี้ยนะ ชาวเน็ตเขางงตอนงงหมดแล้วตกลงใครเป็นนายกวะตอนนี้ ฮะ ทักษิณเป็นใครว่าจะทำให้ประชาชนพ้นทุกข์ ชั้น14อ่ะพ้นทุกข์ก็ยังนะ ตอนนี้ปปช.เขาตั้งกรรมการสอบสวนแล้วเนี่ยชั้น14อ่ะ พ้นทุกข์ก็ยัง ตัวเองก็พ้นทุกข์ก่อนหรือยัง เอาตัวเองให้มันพ้นทุกข์ก่อนไหม นะ ค่อยทำให้ชาวบ้านเขาพ้นทุกข์อ่ะ นะครับตัวเองทุกข์อยู่เลย นะยังทุกข์ยังยากอยู่กับชั้น14อยู่เนี่ยนะ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับชาวบ้านเขาหรอกนะ ถ้าทักษิณไปรับรองประเทศชาติพ้นทุกข์แน่ <laughs> นะถ้าอุ๊งอิ๊งไปทักษิณไปเนี่ยนะครับโอ้ยประเทศชาติพ้นทุกข์เลย เขาพ้นทุกข์มาตั้งนานแล้วเพิ่งมาทุกข์ไอ้เศรษฐาเพิ่งมาทุกข์ไอ้อุ๊งอิ๊งนี่แหละ นะ นะไม่เชื่อก็ไปค้นใน TikTok ได้นะครับ ชาวบ้านกำลังทุกข์ยากอยู่ทุกวันเนี่ยขายของไม่ได้เนี่ย ตลาดเงียบเนี่ยปีใหม่เนี่ย นะ โอ้ นะหัดเล่น TikTok ซะมั่งนะทักษิณนะ นะครับใครก็ได้เอา TikTok ให้แกเล่นหน่อยสินะ เข้าไปพิมพ์ไปตลาดเงียบเนี่ยขึ้นมาเต็มประชาชนทุกข์ยากอยู่ทุกวันเนี่ย ตกงานประท้วงกันอยู่นั่น เห็นไหม นะครับไอ้พวกแสดงนี่ก็หัดไปค้น TikTok บ้างนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ